มีกองเชียร์ด้วย
ครับผม ตอนนี้ขอทีมงานให้สัญญาณหน่อยครับ พร้อมหรือยังครับ
คุณอูคุณอู
ยังนะครับ
คุณอูฮอตมาก
เอาละครับผมตอนนี้
อ่า
กรรมการให้สัญญาณมาแล้วนะครับ
สังเกตเทคนิคค่ะเทของเหลวไปตรงกลาง
นะครับผมแล้วเราก็วิ่งตรงกลางกันนะครับ
น้องแอนเขามั่นใจค่ะ
คือเมื่อกี้น้องบอกว่าน้ำยาอยู่ริมๆหมดเลยจะวิ่งตรงกลางอ่ะก็เลยเทมาอยู่ตรงกลางจะได้วิ่งสะดวกขึ้น
พร้อมไหมคะ สัญญาณนกหวีดพร้อมไหมคะ
ทีมงานตอนนี้พร้อมแล้วนะครับผมทีมงานครับขอสัญญาณนิดนึงครับ
เตรียมพร้อมทางนู้นแล้ว อุ้ยแล้วน้องหนึ่งวิ่งสามขากับใครคะ อ๋อหนู
ยังครับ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 แอ้นครับวิ่งกลับมาก่อนครับเรายังไม่ได้นกหวีดเลยครับ
ซ้อมใช่ไหมแอนบอกซ้อม
อุ้ยแชมพู
เอาละครับทีมงานเรารู้ทันนะครับผม
ทีมงานรู้ทันนะแอน
อ้าวไปครับผม
นาฬิกาเริ่มจับค่ะ
เอาละครับผมยิงหนึ่งเป้านะครับหนึ่งเป้าก็พอครับหนึ่งเป้าก็พอครับ โอ้โหยิงนี่ไม่กลัวกระสุนเปลืองเลยนะครับ
โอ้ กระสุนหมดอ่ะ
นี่แน่ วิ่งกลับมาครับไม่ใช่วิ่งกลับธรรมดาแล้วมาแตะมือนะครับผมไป
เอาวิ่งกลับมาในทีมค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้นะครับโอ้โหนี่ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
เอากองเชียร์เชียร์กันก่อน
โอ้ยิงครับ